โอ้ 1 2 3 4 5 6 7 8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  1 2 3 4 5 โอ้ย
เออไม่ต้องทำอะไรเยอะ แค่หมุนหมุนเอง ชิว
ฮึ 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 โอ้ดูน่าสนใจมากเลยครับ ไปหาอะไรเล่นดีกว่าครับ
ๆ
เออคุณครับ
เออเออ
เออคุณได้เสร็จยังครับผมขอเล่นต่อได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้ฉันเหนื่อยแล้วไปเล่นต่อเลยเออ
ให้ฉันต่อไหมเอออ๋อไม่เป็นไรครับผมแค่อยากลองเล่นเฉยๆครับ
เออโอเคโอเค
เออ
เอ้ยไม่ใช่ยกอย่างนั้นไม่ใช่ยกอย่างนั้น
อ๋อยกไงล่ะครับ
ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้นี่นี่อย่างนี้ น่าจะได้ก็เออ เอออย่างเงี้ย
โอ้อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่จับตรงมือจับตรงมือ
โอเคครับ ฮึ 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 อย่างนี้เหรอครับ
อย่างนั้นแหละเออ
โอ้ขอบคุณที่สอนนะครับ ผมเล่นแค่นี้แหละครับ
อ้าวเหรอเล่นน้อยจัง
เออสวัสดีครับคุณผมขอเล่นต่อได้ไหมครับ โอ้เล่นต่อได้เลย โอ้ขอบคุณครับ แค่นี้เลยครับ เออคุณครับ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอะไรอะ
ผมขอเล่นต่อได้ไหมครับ
โอ้ ได้เลยเอาไปเออสนุกแน่เนี่ยเล่นดูสิ
โอ้ขอบคุณครับ
เอองั้นแหละงั้นแหละเอองั้นแหละ
โอ้ สนุกแล้วครับเนี่ย
ใช่แล้ว สนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ
อืมก็จริงนะครับงั้นผมขอเล่นของอื่นก่อนนะครับ
เออไม่ได้ต่อเหรอ
โอ้วันนี้ผมไม่ได้เล่นอะไรเยอะครับผมแค่อยากลองของเฉยครับ
โอเคโอเคโชคดี
โอ้ยโอ้ยเออสวัสดีครับผมขอเล่นต่อได้ไหมครับ ขอนอนพักก่อน โอเคโอเคมามามา
โอ้ สนุกกันนะครับเนี่ย โอเคครับ ผมไปเดินเล่นก่อนนะครับ โอเค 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 ครับ โอเคครับ
เฮ้ย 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 เว้ย
โอ้ คุณครับ คุณแรงเยอะมากนะครับ ผมขอยกได้ไหมครับ ฮะ จะยกเหรอ เออ ใช่ครับ
เฮ้ย ไอ้เด็กใหม่ หนักเป็นพันพันโลเลยนะ จะยกจริงเหรอ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมขอลองยกเฉยๆ ครับ
เออ เชิญเลย
ฮึบ
ฮะ บ้ากันนะ
ก็หนักนะครับเนี่ย ฮึบ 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 ฮึบ
เฮ้ย ไอ้เด็กใหม่คนนี้มันอะไรกัน
ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอ้
เออ เมื่อกี้คือลดน้ำหนัก 400 โลเองนะ เพราะว่ารถมันคันเล็กอะเนาะ
เออ แต่ผมคิดว่ามันคันใหญ่นะครับ
เฮ้ย อย่าเถียง เดี๋ยวฉันจะยกรถหนัก 1,000 โลให้ได้เลย อันนั้นมันของปลอม เออ เดี๋ยวคอยดู นี่ จับตาดูให้ดีนะ เฮ้อ เป็นไง เด็กใหม่ ทำได้หรือเปล่าฮะ นี่ เฮ้ย เอาเลย ไอ้เด็กใหม่ ยกให้ข้าดูหน่อยสิ
โอเคครับ โอ้ย หลุดมือ โอ้ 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 ผมหวังว่าเฮลิคอปเตอร์จะไม่เป็นไรนะครับ
ไอ้เด็กใหม่ เฮ้ย แก
โอ้ โอ้
ไอ้เด็กใหม่ ฟังฉันให้ดี ไม่มีใครคนไหนแข็งแกร่งกว่าฉันได้หรอกนะ เข้าใจไหม ไอ้เด็กใหม่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ฉันยกขนาดนี้แล้ว มันจะยกได้อีกไหม
โอ้ คุณครับ
ฮะ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย แกยกได้ไหมอย่างเงี้ย
เออ ผมคิดว่าไม่น่ายกได้นะครับ
ฮะ ฮะ <laughs> ฉันคืออันดับหนึ่ง
โอ้ ยินดีนะครับคุณ
ไอ้พวกนาย อุกกาบาตถล่มลงมาแล้ว นี่
อ๋อ อุกกาบาตนะครับ ฮะ อุกกาบาตถล่มเหรอ เฮ้ย โอ้ อุกกาบาต
โอ้ มันจะมาแล้วครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
อ๋อ อ๋อ